อ๋อ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุมทุกคนนะคะหัวกลับมาจากมหาลัยนะคะพี่น้องตอนนี้ตอนนี้สามทุ่มจะสามทุ่มแล้วนะคะหัวกลับมาฮอดบ้านนะคะพี่น้องมหาลัยอยู่ไกลแฮะกินข้าวนะคะกินข้าวกับอันนี้นะคะต้มปลาพี่น้องอ่าต้มปลาแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนะคะแล้วก็ยังกับแมงกลกลปลาเนาะ
บ่จำปลาทู
ตำปลาทูนะคะตำปลาทูแล้วก็ผักเยอะๆนะคะแนมกับสีแนมบอเห็นนิดนึงนะคะ
โต๊ะญี่ปุ่นที่ไหนมาตั้ง
ว่าเป็นยังไงอะไร กินก็อีแม่อีแม่บ่อยากออกกล้องนะครับอันนี้ปนปลาทูพี่น้อง ปนปลาทูนี่มันกระแสบของมันอยู่ งั้นก็บักทั่วฟู
อืมตัวฟู
บักทั่วฟูกับจ้า บักข้าว แกงปลาค่ะพี่น้อง หิวข้าว ตอนแรกว่าจะจอดเสือต้มมาม่าแต่ว่าอีแม่บอกว่ามีแนวกินอยู่ว่านอยู่ เนื้อปลา ในจ้องไหนอีบอยอีบอก
แล้วกินแล้วแล้วก็ไป
มา
แล้วเขามาเนาะแล้วไปเลย
ปนปลาทู อืม เอาข่าวทั้งกลมเอา หิวข้าวคุณผู้ชม อาคารเรียวไว้
กลับเข้าสู่รายการ I Can See and Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ รอบแรกเป็นไงครับ ตัวแม่ของเราเป็นไงครับผม คิดว่าต้องไปครับเพราะคนเสียงเพี้ยนออกไปได้หนึ่งคนครับ
ใช่ไหม
สุดยอด ถือว่าเริ่มต้นได้ดี
กินกับอีแม่สองคน
ก่อนเข้าการค้นหาในรอบที่สองนะครับ มีหนึ่งงานดีๆครับ อยากให้พวกคุณไปนะครับ ครับผม กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ขอเชิญร่วมงาน Thailand Industry Expo สองพันสิบเจ็ด ครับ ครับผมซึ่งภายในงานนะครับจะพบกับนวัตกรรมอันทันสมัยนะครับตั้งแต่ Smart Farming นะครับ
ถั่วฟูค่ะ หักตูดออก
Smart Factory แล้วก็ Smart City ครับผม รวมไปถึงศักยภาพของวงการอุตสาหกรรมจากประเทศอาเซียนด้วยครับ
บวกกับ หก แฟชั่นนะครับ จาก แปด ย่านการค้านะครับ สินค้า เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วก็สินค้า โอ ท็อป นะครับ แล้วก็ในงานมีการสัมมนาให้ความรู้อีกมากมายครับผม
ทั้งหมดที่เราพูดมานะครับงานจะจัดขึ้นในวันที่
ครับผม
ยี่สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ
ครับ
ที่อาคาร Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะครับ ย้ำว่า หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีนั่นเองครับ
ครับผมอยากให้ไปกันเยอะๆไปเที่ยวงานไปดูงาน
ไปเอาความรู้ด้วย
ครับผม
และตอนนี้ครับเข้าสู่การค้นหาในรอบที่สองครับเบาะแสเสียงพูด ในรอบนี้ปริศนาทุกคนจะได้แนะนำตัวเองหนึ่งประโยคครับ
แซ่บเจียวปลาเนาะ
ครับผม
มาเป็นประโยคเลยครับ ไม่ใช่แอะเดียวละนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่ง
แซ่บ
แนะนำตัวครับ
เพลงที่ใหม่ทั้งอัลบั้มไม่ว่าจะเป็นหน้า
ผัก
A หรือว่าหน้า B จุ๊บแจงก็ร้องตามได้หมดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พูดแต่ใครพูดแต่ใคร
ยกเป็นเสียงสองนะฮะ ไม่ได้พูดในเสียงหนึ่งนะฮะ
ป่นปลา
ใช่ ลักษณะเหมือนว่าไม่ใช่เสียงหนึ่ง
ยังก่อนแม่
อ่า
ผมว่าน่าจะเป็นทรงพวกเอ็ม
ตำตำปลาทูป่ะ
ซี อะไรอย่างนี้ไหม
อืมตำแห้งป่น
พี่ชายว่าไงครับ
น่าจะเป็น
แห้ง
ป่นแห้งนะฮะ
เอ็มซี เหมือนที่พี่อันว่า แล้วก็เป็นพริตตี้ด้วย ร้องเพลงเนี่ย อาจจะไม่ใช่งานถนัดของเขาอ่ะ
ผัก
อาจจะเป็นงานพูดมากกว่าที่ถนัด ยังไงแล้วก็คิดว่าน่าจะร้องเพี้ยนมากกว่าครับ
การแต่งตัวในวันนี้มาพวกเราได้คุยกันแล้วว่าเอ๊ะเหมือนอะไรนะ เหมือนตอนที่เราออกรถไง
เอ้ย
แล้วไปเจอแต่งตัวแบบนี้
อ่า
แล้วเขาจะแถมประกันแถมอะไรกับเรา
มีช่อดอกไม้
ไม่มีช่อดอกไม้ด้วยขาดอย่างเดียวคือพวงกุญแจ รอดแน่ๆเลย
สุดยอดนะครับผม
แน่นอน การยืนของเขามือไม่ลืมที่จะอยู่ตรงนี้